ธรรมของพระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นกลาง เมื่อใครจำได้ เมื่อใครได้ปฏิบัติ แล้วก็จำเอาคำเหล่านี้ไปแนะนำผู้อื่น ให้ผู้อื่นได้สำเร็จ แม้ตัวท่านไม่ได้สำเร็จ แต่ท่านก็ได้อานิสงส์ อย่างที่พระอานันท์ ท่าน เทศให้คนอื่นฟัง จนกระทั่งสำเร็จไปเยอะแล้ว ในที่สุด ที่สุดจริงๆ พระอานันท์ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย เราก็ ไม่ต้องไป คิดอะไร ให้มากว่าใคร จะมาแสดงธรรมให้แก่เรา เมื่อเขามีสติปัญญา เขาแสดงธรรมให้แก่เรา เราก็ต้องยอมรับ เพราะว่าธรรมะเป็นส่วนกลาง ผู้ที่จะเป็นครูเป็นอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าท่าน ยังไม่ได้สำเร็จ แต่ไปสอนให้คนอื่นสำเร็จ ท่านก็ได้อานิสงส์อยู่แล้ว มันก็เป็นไปได้ โดยเหตุนั้น ผู้ที่มาเรียนสมาธิทั้งหลาย สามารถเรียนเข้าใจ รู้ทั้งระบบการ รู้ทั้งวิธีการ ว่าอันนี้คือสมาธิ อันนี้คือฌาน อันนี้คือสมถะ อันนี้คือวิปัสสนา ก็เรียนหมด แต่ผู้ที่เรียนนั้น บางท่านก็ได้สำเร็จ บางท่านก็ไม่ได้สำเร็จ แต่ท่านก็กลายเป็นอาจารย์ ที่จะไปสอนบุคคลโดยทั่วไป แล้วก็ นำเอาสัจธรรมเนี่ย คือของจริงเนี่ย เอาไปสอนให้ ท่านทั้งหลาย ก็ไม่ควรที่จะ มีจิตใจที่ลำเอียง แล้วก็ยอมรับว่าเขาได้อธิบายให้เรา แจ้งกระจ่าง เราก็ ยอมรับ ด้วยเหตุนั้น หลวงพ่อเอง ตั้งแต่เมื่อยังเป็นสามเณร เมื่อได้ยินครูบาอาจารย์ มาเทศน์ที่ไหน หลวงพ่อจะพยายามตั้งใจตามไปฟังท่าน เพื่อที่จะ ให้ได้รับรสพระสัทธรรม ก็เป็นประโยชน์เป็นมหาศาล ทำให้ หลวงพ่อ ได้รับความสำเร็จอะไรต่างๆมากมาย จากการฟังธรรม ของพระอาจารย์ทั้งหลาย